ไปเดี๋ยวพาแบบเดินเล่นๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้างอันนี้คือ เป็น ทางเชื่อมจะเป็นทางเชื่อมเข้าชั้นบนนะครับ จากรถไฟฟ้าแต่ว่าเราลงมาเดินด้านล่างมาดูบรรยากาศกันนะครับ นั่นก็เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งด้านนู้นเนาะ เดินกลับไปตรงแยกราชประสงค์นี่คือ เซ็นทรัล ชิดลม มีรถสาย511ผ่านด้วยอันนี้คือทางเข้าห้างนะฮะ ดู โอ้ ทางเข้า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเล่นๆไปตรงนี้ก่อน มีรถสาย511ผ่านมานะครับทุกคน511 511นี่คือแบบ เดิน เล่นๆด้านใน อันนี้คือเข้าไปอยู่ใน <laughs> เซ็นทรัลชิดลมมาประมาณสัก3 ชั่วโมงได้นะทุกคนแล้วก็เลยออกมาด้านนอกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มืดๆแล้ว เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ นี่ครับ Dior คาเฟ่ Dior อะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างๆกับเซ็นทรัลชิดลมเลยโห สวยมาก เฮ้ยทุกคน อลังการอยู่นะ โอ้ โหสีแบบ สีทองสีเหลืองทองสวยเชียว อ๋อเขามาถ่ายรูปกลางคืนกันนี่ไง หุ้ยสวยๆ เอามาเดินออกมาจากแบบเดินออกมาจากเซ็นทรัลชิดลมตรงนั้นได้นะ นี่ สวยเนาะ เดี๋ยวลองพาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศของ Dior นะ คือฝั่งด้านนี้จะเป็นเซ็นทรัลชิดลมนะครับแล้วก็ฝั่งทางขวามือตรงนี้จะเป็น เอ็มบาสซี่นะครับเดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนี่ยคนแบบว่ามาเดินช้อปปิ้งกันนะด้านในนี่อ๋ออูใหญ่มากใหญ่โตโออาเนี่ยด้านในก็มีนะฮะ แต่ว่าเราจะพาแบบเดินดูบรรยากาศด้านนอกพอเนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> ใครอยากให้เขาไปด้านในโอนตังมานะเดี๋ยวไปซื้อของใน Dior <laughs> อุ้ยรถไฟฟ้าผ่าน อุ้ยสวยดีเนาะ นี่แบบ เดินสวยๆงามๆ เดินเล่นๆ โอ้คือมันแบบคือจริงๆอ่ะ ของจริงถ้าแบบเราเห็นด้วยตามันจะเป็นสีทองสีเหลืองสีทองนะแต่ว่าเวลาถ่ายออกมามันก็จะแบบแสงมันก็จะ จัดๆนิดนึงแสงมันก็จะแบบว่าขาวๆนิดนึงก็เลยอาจจะแบบ เห็นไม่เหมือนของจริงเนาะ ว่าตอนนี้เขาจะมีแบบว่าจุดถ่ายรูปทุกคนนี่คือจุดถ่ายรูปนะฮะแล้วก็นั่งสามล้อจะเป็นแบบสีอย่างนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะเห็นคำว่า Dior สวยงามสวยงาม อันนี้แล้วเราพามาดูประมาณนี้นะทุกคน เขาก็จะแบบ มาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละแล้วก็มาเดินเดิน คือมันเดินเนี่ยถ้าเราเดินออกไปบริเวณด้านนอกนะครับแล้วก็เดินไปตรงนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่นะครับเนี่ยอยู่ด้านข้างนะที่เห็นไฟอ่ะ เอ็มบาสซี่ ไปเดี๋ยวพาเดินเล่นๆนะครับนี่ มีบอกว่าเป็นแบบ Dior แต่ว่าเสียดายที่แบบว่าเราถ่ายออกมาคือถ้าใช้มือถือถ่ายมันก็จะเห็นความแบบเหลืองๆอยู่แต่ว่าพอใช้กล้องถ่ายแบบกล้องเขาก็จะปรับความสว่างความอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะแบบว่า <laughs> สีต่างจากแบบของจริงพอนิดนึงเนาะ สวยอยู่นะเนี่ยโอ้อลังการอยู่นะทุกคน ไปเดินดูด้านนี้มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะฮะ ดีอ๋อ นี่บรรยากาศอันนี้คือเป็นแบบเป็นจุดที่ เชื่อมต่อกับเซ็นทรัลชิดลมนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูว่า จุดเชื่อมต่อเป็นอย่างไรบ้างนี่ไง เซ็นทรัลชิดลมอยู่ด้านข้าง มันเป็นทางแบบนี้นี่ไง เดินออกด้านข้างได้นะครับเดินออกด้านข้างของ เนี่ยมาตรงเซ็นทรัลชิดลมนี่เลย ไปเดี๋ยวไปเซ็นทรัลชิดลมกัน <laughs> เดินดูลองเดินดู มีอะไร อ๋ออุ้ยสวยจังเลย ว้าว ยูนิคอร์น อุ้ย สวยเชียว
ข้างในที่เป็นคาเฟ่ ราคาไม่ได้แพง
นี่นะครับด้านขวาตรงนี้จะเป็น เซ็นทรัลชิดลมถ้าใครมาก็คือลงที่ BTS ชิดลมนะครับแล้วก็เดินตรงมาเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ลงมาด้านล่างหรือว่าจะลงตรงBTS แล้วก็เดินตรงข้างหน้าของเซ็นทรัลมาก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยเดินมาตรงนี้ ก็จะแบบมีมุมหลายมุมนะแล้วแต่ว่าเราแบบสนใจแบบอยากถ่ายมุมไหนแล้วก็มาแบบถ่ายได้เนี่ยสวยมากดูบรรยากาศ นี่เลยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากมานะฮะเนี่ย BTS อยู่ตรงนั้นนะครับพอ BTS ปุ๊บเดินออกมามันอยู่ประมาณแบบมาทางที่ เซ็นทรัลชิดลมอ่ะแล้วก็ ลงมาตรงเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ลงมาชั้นล่างแล้วก็เดินแบบมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีแบบต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็จะเจอมุมนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นมุมทางเข้านะฮะด้านในก็จะมีขายสินค้า Dior มีแบบคาเฟ่ Dior อะไรเงี้ยแต่ว่าคาเฟ่อาจจะต้องจองนะเพราะว่าคนเยอะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็คือแบบลองแบบไป ดูข้อมูลแบบการจองอะไรต่างๆมาได้นะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศนะเขาก็จะแบบมาถ่ายรูปกันอย่างนี้ถ่ายรูปสวยงาม ความแบบ อลังการ ความไฟความอะไรเงี้ยเนาะ สวยๆเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศเมื่อสักครู่แบบคนเยอะแยะเลยเนี่ย มาถ่ายรูปกัน สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับด้านนอกเนี่ยคือเดินถ่ายได้เลยเนาะก็จะแบบมีบรรยากาศมีความแบบสวยๆเป็นไฟๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด้านในก็จะเป็นสินค้า Dior อันนี้ รถไฟฟ้าก็ ถ้าใกล้สุดก็ BTS ชิดลม นี่คือป้ายรถเมล์นะครับเซ็นทรัลชิดลมนะครับก็จะมีสาย2 2540 48 501 508 511นะครับที่ผ่านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศเนาะคนมาแบบถ่ายรูปตรงข้างหน้าเนี่ยเยอะมากเลยอ๋อถ้าแบบอยู่ใกล้ๆมันก็จะแบบว่าเห็นความแบบขาวๆหน่อยเนาะไฟพอออกมาไกลๆคือไฟมันก็เหลืองๆสวยๆเนาะอ๋อเนี่ยพอออกมาไกลๆปุ๊บสวยเลย บรรยากาศสวยเชียวคนมาเยอะอยู่นะ คาเฟ่ Dior เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลกัน อาจจะต้อง แบบ รอเพื่อนกัน <laughs> ลองมาเนาะคือจริงๆมันไม่ได้แบบราคาก็ไม่ได้แบบว่าพุ่งปรี๊ดอะไรขนาดนั้นเนาะ ราคาไม่ได้สูงมากไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนี้ อันนี้คือซอยสมคิดนะครับด้านในอุ้ยนี่ ตรงฝั่งนู้นก็สวยนะ เขาก็มีแบบไปถ่ายรูปกันอะไรกันตรงนู้นด้วย ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ก็สวยทุกคน นี่ ไฟ เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ คือเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าจาก หน้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่นี่แหละ <laughs> จะไปอโศกนะฮะ อ๋อสวยอยู่นะไป ไม่ได้ไปทาง แยกราชประสงค์นะเพราะว่าเราไปแบบเดินเล่นบ่อยแล้วแถวนั้นนะฮะก็เลยลองเดินมาแถวนี้ดูว่าแบบแถวนี้เขาจะมีโอ้ยรถสวยมาก แถวนี้เขาจะมี ไฟอะไรตกแต่งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ กุชชี่ เนี่ยก็คือชิดลมกับเอ็มบาสซี่ติดกันเอ็มบาสซี่ต้องไปชั้นบนนะมันจะมีคาเฟ่คนเงียบแล้วก็แบบนั่งชิลมากคือแบบถ้ามาอ่านหนังสือมานั่งทำงานเนี่ยจะชิลมากด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นตรงนี้แหละสถานีเนี่ยเพื่อแบบ ไป BTS อโศกนะครับโอ้ สวยเชียว ด้านนู้นก็มีเห็นปะ สวยงาม Chanel อุ้ยไฟสวยอยู่นะ เซ็นทรัลเอ็มบาสซี่แต่ว่า ตรงเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่อ่ะมันจะ อาจจะไม่ได้แบบมีต้นคริสต์มาสยักษ์นะแต่ว่าเขาก็แบบประดับไฟ ปลายปีก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ทุกที่ก็สวยงาม <laughs> สวยงามสวยงามอุ้ย เขาจะนึกว่าไฟสวยไฟมันกรุงเทพมหานครเนาะ เฟืองเมืองฟ้าอมรเนาะ เนี่ยเขาบอกว่าหลงแสงสีอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนแบบ คนบ้านนาเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงแล้วหลงแสงสีมันก็น่าหลงอยู่นะเพราะว่ามันสวยทุกคน คือมองไปไหนก็มีแต่ไฟมีแต่แสงมีแต่สี Prada โอ้นั่นเห็นไหม Prada Chanel Gucci อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบแบรนด์เงี้ย แบรนด์ไฮ <laughs> สวยเชียวเลย <laughs> น้อง เนี่ยต้นไม้แบบ ก็ประดับไฟ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราแบบก็จะขึ้นรถไฟฟ้าจากตรงนี้นะเพื่อที่จะไป Terminal <laughs> เพราะว่าเพื่อนเพื่อนน่าจะเริ่มเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไป Terminal อู้ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ ต้นไม้ นี่ ต้น <laughs> คริสต์มาสต้นคริสต์มาสเอ๊ะแปลกๆนะต้นคริสต์มาสที่นี่ <laughs> นี่เลยนะครับโอ้ตัวนี้ ส่วนมากเขาประดับแบบประดับไฟ เนี่ยคือเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่นะครับเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่นะครับ เราเดินมาจากสีลม ตอนนี้เรากำลังจะถึงรถไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าของเรา เดี๋ยวข้ามไปพร้อมกับเขาเนี่ยเขาจะข้ามกันแล้ว สวยมาก ไฟอลังการมากตอนนี้แยกเพลินจิตนะครับ โอ้ โอ้ แต่ตอนนี้เราข้ามถนนมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณถนนเพลินจิตนะครับ เราต้องขึ้นตรงนี้ไหมหรือว่าเราไปขึ้นข้างหน้าได้ รถไฟฟ้าเอาไปขึ้นบันไดรถไฟฟ้าดีกว่า เดินตามเข้าไป อันนี้ก็คือเรามาจาก บีทีเอส ชิดลมนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเราก็คือ BTS เพลินจิตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหรือว่านั่งจริงๆนั่งรถอันนี้ไปได้นะเนี่ย รถเมล์แต่ว่ารถมันจะติดอุ้ย <laughs> มีแบบว่าต้นคริสต์มาสด้วยตรงนี้ แต่ว่าเขาร้องเพลง